โอ้โห เห็นตัวเลขแล้วตกใจครับ ติดเชื้อ เจ็ดพันห้าร้อย ฮะ ตาย เจ็ดสิบห้า ถือว่า นิวไฮทุกอย่างนะครับ รัฐบาลควรจะต้องมีมาตรการอื่นๆตามมาแล้วล่ะฮะ เพราะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไประบบสาธารณสุขของไทยล่มแน่เลยครับ แต่ก่อนหน้านี้นะฮะ มีข้อมูลสำคัญนะครับ ศูนย์เอราวัณกรมการแพทย์ออกมาบอกแล้วนะครับว่าถ้าคุณป่วยโควิด มีสามสีเหมือนที่รู้กัน สีเขียว สีเหลือง สีแดง สามสีนี้ลักษณะอาการการสังเกตของคุณเป็นยังไงครับ ส่วนคนที่บอกว่าเอ๊ะกูติดหรือยัง กูจะเป็นหรือเปล่า อันนั้นยังไม่ใช่โควิดนะครับ อันนั้นเข้าขั้นประสาทก่อนนะครับ มาดูเรื่องของโควิดกันครับ สีเขียวครับ อาการของสีเขียวนะครับ คือคุณเริ่มเป็นไข้ ไอเจ็บคอ ไม่รับรู้รส ไม่รับรู้กลิ่น มีอาการถ่ายเหลวบ้างแต่ยังไม่เยอะนะครับ คุณยังรู้สึกว่าโอเคไม่สบาย เป็นการแบบไม่สบายทั่วไป คุณอยู่ในขั้นสีเขียวครับ สีเหลืองนะครับ เริ่มที่จะถ่ายเหลวบ้างยิ่งขึ้น หายใจเหนื่อย หายใจไม่สะดวกนะครับ มีอาการไอแล้วเจ็บคอนะครับ คุณเริ่มที่จะอยู่ในอาการสีเหลืองแล้วนะครับ ส่วนสีแดงนี่หนักแล้วนะฮะ เหนื่อยหอบแน่นหน้าอก หายใจลำบากนะครับ มีออกซิเจนในร่างกายต่ำนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเริ่มที่จะไม่ไม่ไหวเนาะ เหนื่อยซึม หมดแรงไม่มีแรงนะครับ อันเนี้ยคุณเข้าขั้นสีแดงแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสามสีนะครับ เราควรจะต้องรู้ตัวเราเองก่อนนะครับ เอ่อ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าก็กว่าจะรอเตียงมันก็นานเนาะ เพราะตอนนี้เตียงมันเต็มนะครับ คุณต้องดูแลตัวเองนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องมียาแก้ปวด ยาแก้เสมหะ แล้วก็มียาต่างๆ ติดตัวเอาไว้นะครับ ในการบรรเทาอาการไปก่อน ก่อนรอเตียงครับ ส่วนที่หลายคนถามเข้ามาว่ามันจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศไหมหรือจะยังไงนะครับ เป็นข้อเสนอฮะ แต่ว่าต้องรอความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับ ในฐานะผอ.ศบคนะฮะ ว่าตกลงแล้วจะตัดสินใจยังไงนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจคือเศรษฐกิจด้วย สาธารณสุขด้วย ประชาชนด้วย ทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันฮะ จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับ แต่ใจผมว่าอยากให้เลือกประชาชนก่อนนะครับ